มาครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมผมนัทครับ วันนี้นี่เรามีของใหม่มานำเสนอนะครับผมก็คือเจ้านี่เลยนะครับ Ultramarine Relic Secundus Armour นะครับผมจากลาย spacemarine สอง อีกหนึ่งตัวที่บอกเลยว่าสวยมาก โคตรสวยเลยอย่างชอบนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้นี่อวยยับแน่นอนนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าตัวใหม่นี้นะครับ <laughs> ถูกใจถูกใจโคตรถูกใจเลยนะครับนี่เลยนี่ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ถอดแบบออกมาจากในเกมนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนงาน joytoy ที่ผ่านๆมาก็คือตรงที่เขาปรับรีเรื่องของโมเดลใหม่นะครับให้ตัวโมเดลเนี่ยมันมีความสมส่วนแล้วก็ดูเขาเรียกว่าอะไร detail กับรายละเอียดอ่ะมันดูดีขึ้นนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนนะครับวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับผมอ่าเป็นพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับน้ำหนักเบาแล้วก็อ่ารายละเอียดดีดีขึ้นนะครับถ้าใครเคยเล่นพวก joytoy มาจะรู้เนาะว่า joytoy ของ Warhammer มันจะออกเป็นยางๆหน่อยนะครับจะไม่ใช่พลาสติกนะเออแต่เนี้ยจะเป็นออกแนวว่าถอดแบบใหม่ทำโมเดลอะไรใหม่เลยนะครับซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นตัวที่เขาอ่ะอ่าใช้โมเดลเดียวกันกับตัวของพวกไททัสอะไรพวกนี้แหละนะครับไอ้สามพี่น้องที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นแบบเดียวกันแหละนะครับแค่ว่าเขาเอาอ่าชุดเกราะหรือที่อ่าเรียกว่าอะไรทำรายละเอียดพวกชุดเกราะใหม่นะครับแล้วก็ทำสีอ่าของชุดเกราะเนี่ยใหม่นะครับคือตัวนี้เนี่ยมันดีตรงตรงนึงนะก็คือตรงที่ว่าถ้าเราสังเกตนะครับเห็นไหมตามตัวของเกราะเขาเนี่ยครับเนี่ยมันจะมีพวกคราบน้ำแดงนะครับผมทั้งหลายแหล่เนี่ยที่น่าจะไปฟัดกับทีละนิดมานะครับเนี่ยกระจายอยู่เต็มชุดเกราะเลยเนี่ยเห็นไหมเออแต่ว่าเขาไม่ได้ลงจนถึงแบบว่าให้มันทำให้ตัวของเกราะเนี่ยมันรกมันดูแบบว่ารกหรือว่าเลอะเทอะนะมันเนี่ยครับลงไว้แบบจางๆนะครับไม่ได้เยอะมากนะนี่ดูดิเห็นไหมเนี่ยเป็นไงเนี่ยครับตามตัวเนี่ยเห็นไหมเออแล้วก็เขาใส่ detail พวกรอยถลอกหรือว่ารอยเขม่าดินปืนในตัวโมเดลด้วยนะเนี่ยเห็นไหมลองดูสิสีเกราะครับมันจะออกเป็นสีออกอ่าใช้คำว่าอะไรอ่ะโทนมืดๆโทนแบบมนๆหน่อยอืมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะคือมันเป็นน้ำเงินน่ะน้ำเงินแบบออต้ามาแหละแต่ว่ามันเป็นน้ำเงินที่ดูแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรว่าซีดกว่าปกติหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวเกราะเห็นไหมสีทองเขาก็เหมือนกับเป็นสีทองแล้วก็ผสมแบบว่าให้มันเหมือนมีรอยเขม่าดินปืนเนี่ยติดอยู่นะครับมันเลยออกเป็นสีทองบอกแบบดำๆมนๆอะไรเงี้ยเออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับพวกเนี้ย เนี่ยซึ่งผมชอบนะแบบเนี้ยคือส่วนตัวผมอะค่อนข้างชอบอะไรที่แบบว่าใส่ detail พวกนี้นะเพราะว่ามันทำให้หุ่นหรือตัวโมเดลเราอะมันดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ดูมีเรื่องราวแบบว่าผ่านสงครามผ่านศึกอะไรพวกเนี้ยมานะครับมันทำให้มีเรื่องเล่าแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า detail มากขึ้นนะครับให้โมเดลอ่ะมันดูสวยขึ้นด้วยนะครับเนี่ย เออแต่ก็แล้วแต่คนชอบอีกนั่นแหละนะครับนี่ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับผมนี่อย่างที่เราเห็นเลยนะเรื่องของ detail กับรายละเอียดก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันสวยมากเลยเนี่ยเห็นไหม เกาะไหล่แม่งอย่างเท่อะ ดูสิเนี่ยโคตรสวยเลยสวยมากนะครับผมเนี่ยดูดิเป็นไง สวยมากเนี่ย โหยังแจ่มนะครับผมเนี่ยพวกเกาะไหล่นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้วย เนี่ย เออทำมาคนละแบบนะครับผมดีไซน์คนละแบบกันเลยเนี่ยสองฝั่งนะครับผมซึ่งนั่นหมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยต้องเป็นตัวที่เทพมากเพราะว่ามันมี เครื่องประดับที่โคตรดูดีนะครับเพราะงั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะมันต้องเก่งมากแน่ๆเลยเพราะว่าไอ้ตาพวกเนี้ยมันต้องผ่านศึกมาใช่ไหมหรือสร้างวีรกรรมมันถึงจะได้มาใช่ปะล่ะเออเพราะงั้นเนี่ยพี่แกน่าจะโหดอยู่นะครับแล้วก็นี่เป็นไงดูหน้ากากก็สวย เอ๊ เป็นไง หน้ากากเขานะครับแล้วก็ detail เห็นไหมตัวของชุดเกราะเนี่ยเนี่ยดู อ่าเห็นไหมเนี่ยครับ ใส่รายละเอียดมาให้เยอะด้วยนะครับแล้วก็นี่มีผ้าแบบโพกลงมาข้างๆด้วยนะครับนี่สวยดีเป็นสไตล์แบบชาวโรมันนะครับผมแล้วก็นี่เห็นไหมลองดูตามเกาะครับนี่เห็นไหมมีรอยเรื่องของรอยถลอกด้วยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นรอยเหมือนรอยสีเหล็กตรงนี้นะครับเนี่ยตามขอบๆนะครับให้เหมือนว่ามันโดนขูดโดนอะไรมานะเนี่ย เป็นไงเนี่ยตามเกาะทำไว้หลายจุดเลยก็ทั่วทั้งตัวแหละนะครับซึ่งดีมากเลยผมก็ชอบเลยนะครับแล้วก็นี่ด้านหลังนะครับผมตัวของ พลังงานเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็ นี่มี detail นะครับผมนี่ตัวนี้ หัวกะโหลกนี่แล้วก็มีแผ่นที่ซีลประดับอยู่ด้วยนะครับซึ่ง สวยดีนะครับทำให้หลังมันดูมีอะไรขึ้นมาหน่อยนะนี่เลย นี่แล้วก็ตัวของช่วงล่างเหมือนกันนะครับเนี่ยช่วงเข็มขัดของเขาเห็นไหมเนี่ย สวยมากเลยนะแล้วก็นี่ใส่เจ้านี่มาด้วยนี่เป็นโซ่ถักนะครับผมซึ่งช่วยป้องกันอะไรไหมก็ไม่น่าช่วยหรอกน่าใส่เอาเท่เฉยแล้วก็ตาสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับผมเนี่ยไม่รู้มันคืออะไรนะครับมีหัวกะโหลกคนห้อยอยู่ด้วย แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับเหมือนเป็น ไอเขาเรียกว่าอะไรแม่กุญแจโดนล็อกเลยเว้ยซึ่งใส่อะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับเนี่ย เห็นไหมดู detail ดิ detail ยังแจ่มเลยอะโคตรชอบเลยสวยมากเลยอะเนี่ย โคตรดูดีเลยนะครับผม เนี่ย ดีมากนะตัวเนี้ยผมว่าเออคือแบบ คลิปนี้จะมีแค่คำนี้แหละดีมากดีครับดีเลยสวยครับดีเลย <laughs> อย่าเบื่อกันนะถ้ามีคำว่าดีดีอะไรเนี่ยเยอะเกินไปนะครับเออเนี่ยนะแต่ว่าถึงจะพูดว่ามันสวยหรือมันอะไรเนี่ยแต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่อ่าผมบอกเลยว่าเป็นปัญหานิดนึงนะครับผม นิดเดียวก็คือเรื่องของเกาะหัวไหล่มันนี่แหละนะครับเห็นเกาะหัวไหล่มันใช่ไหมเนี่ยครับเกาะหัวไหล่เขาอ่ะจะมีความใหญ่กว่าแบบปกตินะครับผมซึ่งเวลาที่เราจัดท่านะครับผมนี่ลองดูนะลองดูฝั่งด้านขวานะครับเวลาเราเนี่ยขยับมันเล่น เห็นไหมเห็นอะไรไหมเนี่ย เห็นไหมครับว่าไอตัวของหัวนกเนี่ยมันจะติดกับตัวของไอแท่งพลังงานด้านหลังของชุดเกราะทำให้องศาในการขยับของแขนมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไม่สามารถไปได้เยอะนะครับเพราะว่ามันติดเนี่ยมันติดนะครับทีนี้เวลาเราจัดท่าเนี่ยมันเลยอยู่ในองศาที่จำกัดนะครับผมทำให้บางท่าเนี่ยเราอาจจะจัดตามที่เราคิดในหัวไม่ได้นะครับเพราะงั้นอาจจะต้องทำใจนิดนึง นะแต่ก็นั่นแหละครับ มันก็ต้องแลกนิดนึงเนาะเพราะ detail มันอลังการอยู่เนี่ย นะครับแล้วก็ พอเป็นเงี้ยหรือการขึ้นไปด้านข้างก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าเนี่ยตัวของเกาะมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ เห็นไหม เนี่ยครับพอเราขยับไปด้านข้างเห็นไหมไอตัวของเกาะไหล่มันก็ไปชนหัวนะครับทำให้เนี่ยมันติดนะครับ เนี่ยอ่าเนี่ยคือปัญหาเนี่ยก็คืออยู่ตรงเกาะหัวไหล่มันนี่แหละครับที่ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยขนาดผมจัดท่าอยู่เห็นไหมเนี่ยไอตัวด้านในเกาะมันเนี่ยที่เป็นเนี่ยอ่าใช้คำว่าอะไรดีเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเขานะครับเนี่ยมันก็ยังมาล้างหรือมาติดเตะชนชนกับตัวของกระเป๋าด้านหลังมันเนี่ยท่อพลังงานมันเนี่ยเนี่ยตัวพลังงานมันนะครับซึ่งไอ้ฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหม ลองดูสิเนี่ยเห็นไหมครับมันชนเหมือนกันนะครับเวลาที่เราจัดท่าเนี่ย เดี๋ยวเราทำให้ดูแล้วกันอ่าเนี่ยครับเห็นไหมมันจะไปชนกับตัวของหมวกนะครับเนี่ยเกือบเกือบชนแต่ว่ามันจะมาติดตัวนี้แทน ในบางท่านะครับแล้วก็เวลาที่เราจัดท่าเนี่ยอ่าเนี่ยครับตัวของขอบเกาะมันเนี่ยจะชนกับตัวของกระเป๋าพลังงานตลอดเลยทำให้เวลาเราจัดเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะเหมือนกับโดนล็อกเอาไว้นะครับทำให้ตัวของแขนเราเนี่ยขยับได้ไม่อิสระมากพอ นะครับเนี่ย เออก็น่าน่าเสียดายอยู่นะครับแต่ว่าก็ รับได้อยู่นะครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราคงต้องยอมแลกนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับผมนอกจากเกาะที่โคตรสวยแล้วนะครับมันยังมีพวกอาวุธอุปกรณ์เนี่ยมาให้เราด้วย ที่บอกเลยว่าสวยนะครับผมนี่เริ่มจากปืนก่อนเลยแล้วกัน เห็นไหม เนี่ยครับตัวปืนสวยมากนะเดี๋ยวผมถอดไม้ดู นี่ลองดูตัวปืนเขาครับ เป็นไงเนี่ยตัวปืนนะครับผม detail กับรายละเอียดแม่งจัดเต็มมากอ่ะดูดิยังสวยเลย เนี่ย เนี่ยสวยมากนะครับผมดูดิโคตรสวยเลยอ่ะ อย่างชอบเลยถึงแม้ว่าบางทีผมจะรู้สึกขัดใจไอ้คราบน้ำแดงหน่อยก็เถอะนะ มันดูยังไงไม่รู้นะครับสำหรับตัวของปืนเนี่ยเห็นไหม น่ามีแบบเวอร์ชันปกติออกมาด้วยนะจะได้แบบเวอร์ชันปกติด้วยนะครับเผื่อไปชอบอะไรแบบนี้มันจะมี ปืนที่เป็น bolter ด้วยนะครับนี่เลย นี่สวยเหมือนกันนะครับเป็นไงสีทองอลามเชียร์แล้วก็ detail กับรายละเอียดแม่งจัดเต็มมากเลยเนี่ย detail สวยมากนะครับผมแต่ว่าตัวของ magazine เนี่ยถอดไม่ออกนะครับเนี่ยผมลองดึงละเป็นแบบล็อกแน่นตายตัวนะครับเนี่ย เฮ้ยออกว่ะออกว่ะออกว่ะเอาถอดได้เว้ย เออมันแค่แน่นเฉยๆนี่ถอดได้นะครับผม เออดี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 เมื่อเราถอดไม่ได้ซะแล้ว อ่ะใส่กลับไปก่อน นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ เป็นยางๆนะครับเนี่ยเป็นยางๆนะเนี่ยเป็นยางๆนะครับ ขยับได้นะครับผมแต่ว่ามันล็อกตายตัวแหละเนี่ย bolter ก็สวยนะชอบมากเลยตัวนี้นะครับแล้วก็อาวุธไอ iconic อีกชิ้นหนึ่งก็คือดาบเลื่อยนะครับผมนี่ ดาบเลื่อยก็ไม่ได้มี detail อะไรมากนะครับก็มีแค่คราบเลือดเอ้ยคราบน้ำแดงนะครับผมแหมไม่อยากพูดคำนั้นเดี๋ยวคลิปติดเหลือง หรือเดี๋ยวโดนที่เดี๋ยวโดน YouTube เล่นนะครับผมนี่แล้วก็มีรอยน้ำแดงเนี่ยประดับอยู่ด้วยตกแต่งอยู่ตามตัวของ เนี่ยตามตัวของเลื่อยนะครับผมแล้วก็นี่ตัวด้ามจับมีประดับสีทองแล้วก็ลงรายละเอียดไว้ด้วยนะครับซึ่งสวย เออเนี่ยดาบเลื่อยก็สวยดีนะผมว่า นี่เป็นไงสวยไหม เนี่ยดูดีมากเลยนะดาบเลื่อยเนี่ย โคตรชอบเลยผมว่า ไม่ใช่โคตรชอบเลย <laughs> นี่นะครับผม คือตัวเนี้ยผมว่าโอเคนะ detail กับรายละเอียดมันดีนะครับผมแล้วก็เรื่องของจุดขยับเนี่ย ผมลอง action ท่าเล่นดูแล้วนะครับคือจุดขยับเป็นแบบเดียวกับตัวของพวกอ่าไททัสกาเดียหรือว่าไคลอนนะครับผมถ้าใครมีสามตัวนี้อยู่ก็น่าจะนึกออกอยู่นะครับส่วนใครที่ไม่มีนะครับมาเดี๋ยวผมจะขยับเล่นให้ดูนะครับผมว่าจุดขยับมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็มันติดขัดอะไรบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะอ่ะเริ่มจากส่วนหัวก่อนแล้วกันนะครับหัวเนี่ยก้มได้นะครับผมเงยหน้าได้นะครับปุ๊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 บอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็หมุนได้รอบนะครับผมทีนี้จุดหนึ่งที่อยากให้ระวังก็คือตัวของเนี่ยครับด้านบนตรงเนี้ยที่เป็นตาสัญลักษณ์ของมันเนี่ยนะครับตรงเนี้ยตรงที่อยู่บนหัวไม่รู้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับผม มันเป็นยางๆนะครับเนี่ยมันเป็นยางๆนะครับเนี่ยเป็นยางๆนะครับที่หนาไหมหนาอยู่แต่ว่าต้องระวังนะเพราะว่าถ้ามันขาดหรือมันหลุดออกจากตรงเนี้ย อ่ามันจะทำให้หมวกมันดูไม่สวยไปเลยเนี่ยตัวเนี้ยนะครับผมต้องระวังนะอย่าเอามือไปจับดันหรืออะไรพวกนี้ดีกว่าจับหัวแล้วก็หมุนอย่างนี้จะ safe มากกว่าผมว่านะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมันสามารถใส่ไฟที่หมวกได้ด้วยนะก็คือเราถอดหมวกออกมานะครับผม เนี่ยเวลาถอดหมวกต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามือเราอาจจะไปเกี่ยวได้ อ่ะนี่นะครับเขามีไฟแถมมาให้นะครับ เนี่ยเห็นไหม มีตัวของไฟแถมมาให้เลยนะครับผมซึ่ง ดีนะครับผมบอกเลยว่าดีมาก เราไม่ต้องไปหาซื้อไฟนะครับผมแค่หาซื้อถ่านก็พอ นะ ขนาดของถ่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ ในคอมเมนต์นะครับผมเผื่อใครหาอยู่นะ อ่ะมาต่อกันนะครับผม ทีนี้ ตัวของแขนนะครับ อย่างที่ผมบอกครับเวลาเราขยับเนี่ยตัวของเกาะไหล่เนี่ยมันจะติดในส่วนของ ตัวของกระเป๋าพลังงานนิดหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยติดละ นะครับ เนี่ยทำให้เวลาที่เราจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะขยับแขนเนี่ยเราอาจจะต้องขยับเกาะมันนิดนึงครับแล้วก็ยกแขนขึ้นก่อนแล้วก็นี่ค่อยๆจับแบบนี้นี่ ให้มันมีองศาที่สามารถยกแขนได้นะครับอ่ะก็ต้องอาจต้องหาแบบมุมองศาดีๆนิดนึงซึ่งเวลาขยับต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าเราอาจจะเผลอบิดข้อต่อหักได้นะครับผมอย่ารุนแรงกับมันมาก อ่ะแล้วก็หัวไหล่เป็นจอยนะครับผมนี่เป็นแบบบอลจอยนะครับซึ่งดีมากทำให้เราขยับองศาแขนได้เยอะนะครับถ้าไม่ติดว่าไอตัวของเนี่ยแผ่นเกาะตัวนี้มันใหญ่นะครับ มันทำให้ติดตัวของหัวไปด้วยนะครับยกขึ้นด้านข้างได้แบบนี้นะครับนี่เลยแล้วก็บิดนะครับผมซ้ายขวาได้นี่แบบนี้บิดได้นะครับเอาไว้จัดเปลี่ยนองศาแขนนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะแน่นนะครับผมบอกเลยตัวเนี้ยคือข้อต่อไอ้เจ้าเนี่ยแน่นพอสมควรเลยผมบอกเลย สมกับที่เป็นของใหม่นะครับอ่าแล้วก็งอข้อศอกได้ เป็นหนึ่งนะ อึ๊บอ่าประมาณนี้นะครับจะติดในส่วนของจุดขยับและ ไอตัวเกาะนะครับเดี๋ยวผมลองขยับเกาะออกก่อนอ่าแล้วก็งอแขนใหม่อ่ะจะงอแขนได้ประมาณนี้นะครับผมนี่ ไม่เยอะมากนะครับผม ต้องไปลองหาท่า action กันเอานะครับผมว่าจะ action ท่าไหน นะ อึ๊บอ่ะโอเคทีนี้ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับอ่ะต่อมาเรื่องของลำตัวครับลำตัวก็บิดซ้ายขวาได้แบบนี้เลยนี่ บิดซ้ายขวาได้นะครับก้มเงยก้มเงยแบบนี้ได้นะแล้วก็ไอตัวของเอวเนี่ยมันสามารถขยับได้นะครับแต่ว่าเราจะต้องล็อกตัวเนี้ยแน่นๆก่อนถึงเราถึงจะขยับได้นะครับซึ่งไอเนี่ยมันมีตัวของผ้าพาดเอวเนี่ยพาดบ่าเนี่ยลงมามันทำให้เวลาที่เราจับเอวเนี่ยแล้วเราบิดเนี่ยมันไม่ค่อยถนัดนะครับผมทำให้มันเอี้ยวตัวหรืออะไรลำบากนิดนึงนะเพราะงั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ขยับได้ค่อนข้างยากนะครับจริงๆเนี่ยของพวกไททันก็เป็นนะไอตัวเนี้ยในการแบบโน้มตัวก้มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ ก็น่าเสียดายอยู่ที่จุดตรงนี้มันขยับได้แค่นิดเดียวนะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับผม ส่วนของขานะครับ ตัวของขาเนี่ย อ่า เนี่ย ตัวของที่เป็นเข็มขัดเขาเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นยางนะครับ เนี่ย ยางหนาๆเนี่ย เห็นไหม แผ่นหนาอยู่ แต่ว่ามันเนี่ยงอได้อิสระนะครับผม แล้วก็ไม่รั้งในส่วนของจุดขยับเนี่ย เวลาเราเตะขึ้นเนี่ยครับ เห็นไหม ว่าเราสามารถเตะได้ค่อนข้างสูงนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็เรางอหัวเข่าได้แบบนี้ นี่ เป็นไง ดีไหม เยอะอยู่นะครับ แล้วก็บิดอย่างนี้ได้นะครับ นี่ บิดได้นะครับ นี่เลย อ่า ต่อมาเรื่องของข้อเท้านะครับผม ข้อเท้าก็สามารถที่จะบิดแบบนี้ได้ นี่นะครับ แล้วก็ขึ้นลงได้นะครับ แบบนี้เลย ส่วนปลายเท้านะครับผม ตัวนี้ปลายเท้าค่อนข้างแน่นนะครับ เนี่ย เนี่ย ไม่ไปเว้ย แน่นมากเลยปลายเท้าตรงนี้นะครับผม ลองหลายรอบแล้ว คือผมงัดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ มา เดี๋ยวลองดูข้างนี้มั่ง ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ได้แค่นี้แหละ ค่อนข้างแน่นนะครับ อันนี้ใครเจอไม่แน่นบอกหน่อยแล้วกัน แต่ของผมมันแน่นมากเลยเนี่ย เนี่ยได้แค่นี้เอง เออโอ้เซ็งเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับผม เรื่องของจุดขยับนะ แล้วก็นี่ด้านหลังของเขานะครับ เป็นไง ดีเทลสวยไหม นี่ อย่างดีนะครับผม อ่ะ แล้วก็มือ เออ ลืมมือเลยเว้ย มือหมุนได้รอบนะครับผม นี่ ขยับได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มือมีมาให้สามคู่นะครับผม จะเป็นมือแบบกำนะครับ เนี่ย มือกำแบบนี้ แล้วก็มือแบบใช้สำหรับเหนี่ยวไกปืนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นมือแบบแบบนี้นะครับผมก็คือมือแบบกำสนิทนะครับ เนี่ย อีกหนึ่งคู่นะครับ ก็เป็นสามคู่ด้วยกันนะครับ ในส่วนของจุดขยับนะครับผมก็แน่นอนครับ จุดที่มันเป็นปัญหาเนี่ยก็คือกอไลน์มันนั่นแหละนะครับ ก็ที่เวลาเราขยับเล่นเนี่ยมันจะไปติดกับตัวของไอ้ backpack มันนะครับทำให้มันติดติดขัดขัดนะ แล้วก็อาจจะสร้างความรำคาญให้เรานิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนที่เราแบบจัดท่าเล่นนะ แต่ก็ผมว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกเอาจริงนะ <laughs> ก็ไปลองแบบเนี้ยลองขยับมันขยับอะไรกันเอาแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่เราควรต้องยอมแลกนะ กับ detail ที่มันเพิ่มมาให้เราขนาดเนี้ยเนี่ยนะครับ ซึ่งผมว่ามันคุ้มนะเออกับความสวยงามที่มันให้เรากลับมานะครับอ่ะก็นั่นแหละนะคิดเห็นกันยังไงนะครับผมก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยในความคิดผมนะไอตัวนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยคือคุ้มแล้วนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยคือราคาไม่แรงนะครับผมอยู่แค่พันต้นๆนะครับสองเลยคือเรื่องของรายละเอียดแล้วก็ความสวยที่แม่งบอกเลยว่าโคตรดีจัดเต็มโคตรเท่นะครับผมบอกเลยเท่มาก ยังคิดอยู่เลยเนี่ยว่าถ้าเปลี่ยนเป็นใส่หัว Honor Guard เนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณไหนมันน่าจะเท่ขึ้นเยอะเลยผมว่าเออนะอ่ะแล้วก็เรื่องของการ action ท่านะครับผมที่ผมว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะเนี่ยก็จัดท่าได้ปกติแหละเราอาจจะแค่ต้อง ขยับ เกาะหรือหาอะไรที่แบบว่าเรียกว่าอะไรจุดขยับมานิดนึงให้มันแบบว่าไม่ติดไม่ขัดของมันนะนะเออมันก็เข้าที่แล้วผมว่าเนี่ย จัดท่าได้เยอะนะผมว่าสนุกดีด้วยนะครับผมถ่ายรูปเล่นมันมากเลยเออนะเอาเป็นว่าแล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็น่าจะมีแค่นี้แหละเพราะว่าเริ่มพูด วกไปวนมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ตัวหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามานะครับผมไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย ส่วนใครนะครับผมที่อยากเลี้ยงกาแฟหรืออยากจะสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟหรืองบในการไปหาโมเดลเนี่ยมารีวิวนะครับผมก็สามารถกด pause แล้วก็สแกนได้นะครับขอบพระคุณมากนะครับผมที่ช่วยเหลือกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมแล้วก็อยากติชมอะไรก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับเอาละสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย